าพจิตใจตอนนี้ก่อนดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะหลังจากที่สูญเสียไป
ก็ดีขึ้นตามลำดับครับดีขึ้นตามลำดับก็อย่างที่ทุกคนทราบอะมันเป็นเรื่องที่
กะทันหันเนาะ
กระทันหันครับแต่ว่าโชคดีที่ตุงก็ยังมีคุณแม่มีเพื่อนๆพี่น้องที่คอยให้กำลังใจ
อืมอย่างตอนช่วงที่ผ่านมาแบบเพื่อนๆหลายคนก็ค่อนข้างจะอยากจะเข้าหาเราเยอะบางคนก็เกรงใจอะไรอย่างเงี้ยเออไม่อยากไม่รู้ว่าเราจะ feeling ไหนตอนนั้นเป็นยังไงบ้างมิตรภาพ
ใช่ คือตุมเพิ่งเริ่มกลับมาทำงานได้ วันที่3นะครับกลับมาทำงานเพราะว่าพอคุณยายไปกระทันหันตุมก็ cancel งานเลยเดือนหนึ่ง
อืม
cancel งานไปเลยแล้วก็เหมือนแบบอยู่กับครอบครัวใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็ไม่ได้รับสายใครไม่ได้ตอบไลน์ใครก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับที่ทำให้เป็นห่วงแต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้วครับ
อืม ตอนนี้ก็คือกลับมารับงานได้ปกติแล้ว
ปกติแล้วครับจริงๆเพิ่งทำงานที่เวียดนามมาด้วยครับก็เลยแบบโชคดีที่แบบเรามีงานเข้ามามันก็ทำให้เราแบบยังโฟกัสไปที่เรื่องอื่นได้บ้างครับ
อา อืม เหมือนช่วงความผูกพันของมะตูมก็คือกับคุณยายก็คือสนิทกันอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนตอนคุณยายจากไปมะตูมก็ยังเหมือนแบบรำลึกถึงเหมือนเขาเรียกอะไรสิ่งที่คุณยายทิ้งไว้ให้เราอะค่ะมีอะไรบ้าง
คือ อย่างที่บอกว่าตูมอ่ะ ก็แอบตอนแรกแอบน้อยใจว่าทำไมยายไม่บอกเราเลยนะว่าแบบเป็นลูคีเมียหรือว่าจะได้รักษาอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
แต่ว่าพอมานั่งย้อนดูทั้งหมดนะครับคำพูดคำจาของยายจากในคลิปต่างๆนะครับ เราเลยรู้ได้ว่าอ๋อจริงๆแล้วยายเขาไม่อยากเป็นภาระของลูกของหลานจริงๆอ่ะแล้วเขาอยากจะใช้วาระสุดท้ายของเขา
อืม
ทำรายการกับคุณจริงๆอ่ะมันสัมผัสได้ตูมก็เลยคิดว่านี่จะเป็นทางเลือกของยายที่เสียสละคนหนึ่ง
อืม อืม เออ
หลังจากที่มะตูมบอกว่าคุณยายอยากไปออกรายการที่เวิร์คพอยต์อ่ะวันนั้นน่ะความรู้สึกของแกเป็นยังไงบ้างคะอ่านรายการ
ครับ ครับ ดีใจมากครับตุมเห็นภาพยายตุมจูงมือตุมไปสวัสดีพี่ดาวพี่เดือนสวัสดีแบบคนใหญ่คนโตในเวิร์คพอยท์แล้วพูดว่าแบบ
อืม
ฝากยายด้วยนะฝากหลานด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
อืม อืม
ยายชอบพี่หม่ำมากครับต้องบอกก่อนยายชอบนายโย่งยายชอบพี่หม่ำยายชอบรายการเวิร์คพอยท์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่เขาได้ไปเหยียบเวิร์คพอยท์และเป็นรายการสุดท้ายของเขาในชีวิตนี้ด้วยก็ถือว่าตุมทำหน้าที่ของตุมสมบูรณ์แล้วครับ
อืม วันที่เรานั่งดูตอนออกอากาศตอนนั้นความรู้สึกกับมันไม่มีคุณยายอยู่ข้างๆแล้วอะค่ะมะตูม
โหแย่ครับวันนั้นแย่มาก
ต้องมีเพื่อนหรือมีคนคอยอยู่ข้างตัวอะไรไหมคะ
วันนั้นคุณแม่อยู่ครับอยู่คุณแม่สองคนก็
อืม
ตุมยังไม่ได้เห็นน้ำตาแม่เลยนะครับจนกระทั่งวันนั้นนะครับตุมเห็นแม่ร้องไห้หนักมากก็ตุมเข้าใจครับเพราะว่าขนาดเป็นยายเรายังเสียใจเลยนะเขาเป็นแม่ลูกกันเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม สิ่งที่เยียวยาให้เราแบบเข้มแข็งแล้วกลับมาแบบว่า strong ต่อ move on ต่ออะไรเงี้ยค่ะคืออะไรบ้างคะมะตูม
คือพอยายไม่อยู่แล้วตุ้มก็ย้อนกลับไปดูผลงานของยายทุกๆ EP อะครับ ตุ้มเพิ่งจะมารู้ว่าแบบมันมีคำสอนสอดแทรกเยอะมากเลยแล้วมันมีประโยคนึงที่ยายเขาบอกว่า วันหนึ่งถ้าเกิดยายไม่อยู่แล้วเขาเชื่อว่าตูมอะ อยู่ได้และจะกลับมาเหมือนเดิมกลับมาสร้างเสียงหัวเราะให้คนไทยเหมือนเดิมอะไรเงี้ย มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเวลาเรา เราอาจจะไม่ได้กอดเราอาจจะไม่ได้หอมไม่ได้อยู่กับยายแล้วแต่ว่าถ้าเราคิดถึงเราสามารถกดเข้าไปดูยายได้เสมอเพราะคำสอนของยายจะอยู่ในใจเราตลอดไป
อืม
อืมแล้วตูขออนุญาตถามย้อนกลับไปเนาะว่า
เชิญเลยครับถามได้เต็มที่เลยพี่
วันที่เหมือนว่าวันที่คุณยายเสียพี่อ้ำมีเอาเครื่องสำอาง
อืม
มาแต่งหน้าให้คุณยาย
โอ้ย คุณลืมพี่อ้ำจะรอไป
เออ
อืม
ครับพี่อ้ำน่ารักมากครับเป็นพี่สาวอีกหนึ่งคนที่ตูมแบบขอบคุณพี่อ้ำตูมขอบคุณไปแล้วนะครับแต่ขอบคุณอีกทีหนึ่งที่แบบ พอพี่อ้ำทราบว่ายายเสียคือพี่อ้ำตูมหันมาอีกทีหนึ่งพี่อ้ำอยู่ที่วัดแล้วพร้อมกับเครื่องสำอางคือเขาก็อยากจะส่งให้คุณยายสวยที่สุดอะไรเงี้ยครับผมก็ขอบคุณพี่อ้ำแล้วจริงๆพี่อ้ำให้ยืมชุดให้น้องสาวตูมด้วยเพราะน้องสาวตูมก็บินมาจากต่างประเทศกระทันหันไม่มีชุดดำพี่อ้ำก็แบบ
อืม อืม อืม
คือ ขอบคุณพี่อ้ำครับ
เหมือนเราเห็นเรื่องมิตรภาพตรงนี้เลยว่าที่ความเอ็นดูที่พี่อ้ำเขารักเรามีให้เรามาตลอดก็คือตรงเนี้ยมันพิสูจน์ได้เลยใช่ไหมคะมะตูม
จริงๆพี่อ้ำเขาเป็นคนที่จิตใจแบบเมตตาแล้วก็แบบ
อืม
ช่วยเหลือเพื่อนๆทุกคนอยู่แล้วที่เขามีอยู่นะครับ ตูมดีใจที่ได้เป็นน้องคนหนึ่งของพี่อ้ำที่เวลาที่ตูมต้องการกำลังใจแล้วได้กำลังใจจากพี่อ้ำนะครับ
อืม
อืม
สิ่งหนึ่งที่ก่อนอันนี้เหมือนพักหลังที่เราไปออกรายการแล้วเราเสียน้ำตาคือการที่เรากลับมาแล้วสามารถกลับมาทำงานมอบความบันเทิงได้อะไรเงี้ยอย่างที่เราไปออกรายการของช่องวันหรือใดๆอะไรเงี้ยเราบอกว่าไม่เคยคิดว่าวันนี้เราจะได้กลับมายืนตรงนี้อะไรเงี้ย
ไม่เอาหมายถึงเราข้ามกำแพงใช่ไหมครับ
ใช่ที่เราเหมือนแบบว่าไม่เคยคิดว่าเราวันหนึ่งเราจะกลับมายืนตรงนี้ได้อะไรเงี้ย
อ๋อครับ ใช่ครับตูมคิดว่าตูม จะไม่ได้เจอพี่ๆสื่อมวลชนแล้วด้วยอ่ะมันเจอครั้งสุดท้ายคือหน้าสน.อ่ะ
อืม อืม
มีช่วงหนึ่งคือเรานอยตัวเองไปถูกไหม
มันคิดว่า
มันนอยตรงที่แบบเราก็เป็นคนคนหนึ่งที่โอเค อาจจะหลงผิดไปบ้างอาจจะทำผิดไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
อืม
พอเรามาตกผลึกแล้วเราก็ยังเชื่อว่าเรายังรักตรงนี้อยู่ยังอยากทำตรงนี้อยู่แล้วพอเราได้กลับมาได้โอกาสที่สองมันไม่ใช่แค่พี่ๆในวงการที่หยิบยื่นให้อ่ะ
อืม
มันเป็นพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยครับที่หยิบยื่นโอกาสให้ตูมตูมก็ดีใจครับ
แสดงว่าก่อนอันนี้เรามีถอดใจว่าฉันน่าจะหลุดจากวงการบันเทิงไปแล้วแน่ๆใช่ไหม
ครับ ก็มี มันไม่มีอะไรจีรังหรอกครับจริงๆเมื่อก่อนนะตูมคิดมาตลอดเลยว่าอุ๊ยฉันเป็นคนวงการแล้วฉันเป็นศิลปินแล้วฉันเป็นดาราแล้วแต่ว่าพอเรามาตกผลึกอะพอเราหลุดออกไปอะเราถึงได้รู้ว่า
อืม อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันอย่าไปยึดติดอะมันไม่มีอะไรแน่นอนอะวันนี้เราอยู่ตรงนี้ได้วันพรุ่งนี้มันอาจจะเราหลุดไปอยู่ที่หนึ่งก็ได้ใช่ไหมครับ
เออ
ใครดึงเรากลับมาอีกรอบหนึ่งให้เรามั่นใจอีกรอบหนึ่งว่าเราทำได้
คุณมดดำคชา
อืม
อืมที่เออ
มีคำพูดที่ มดดำพูดแล้วฝังในหัวใจเราคือเรื่องคำว่าอะไรนะคะมะตูมที่เราพูดเราเคยบอกกับแม่เขา
ไม่ต้องห่วงไม่ว่ายังไงกูไม่มีวันทิ้งมึง
อืม
พอเราได้ยินประโยคนี้มันเป็นยังไงข้างในเรามันใจมันเป็นยังไง
จริงๆเมื่อวานมันเกือบเที่ย พี่มดตูมก็พูดไปเยอะอะก็ ตูมคิดความรู้สึกว่าตูมอะโชคดีจังเลยที่เหมือนเราแบบ สอบตกกับวงการนี้แล้วเราหลุดออกมาแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันมีแบบพี่ในวงการแบบยื่นบทข้อสอบใหม่ให้เราได้กรอกสมัครใหม่เข้ามาตูมใช้คำว่าตูมโชคดีที่ได้รับโอกาสนั้นนะตูมจะทำมันให้ดีขึ้นกว่าเดิม
อืม อืม เออหลังจากนี้ก็ ใส่เต็มที่เนาะมอบความบันเทิงมอบความสนุกให้กับทุกคนได้เหมือนเดิม
ครับ ใช่จริงๆจริงๆตูมกลับมาสนุก ร่าเริงสดใสได้ครับวันนี้ก็สนุกครับที่งานนี้ก็สนุกครับจริงๆการจากไปของยายตูมอยากให้มันเป็น ครูที่สอนนักเรียนที่ยังมีชีวิตอยู่พวกเราทุกคนตรงนี้ว่าสุดท้ายแล้วทำวันนี้ให้เต็มที่เพราะเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้มันจะมาถึงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมันถึงมีคำว่าใช้ทุกเวลาและนาทีกับคนที่คุณรักให้คุ้มค่าที่สุดครับ
อืม โอเคขอบคุณค่ะมะตูม